สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนมาดูช็อตเด็ดกันอีกแล้วนะฮะในวอลเลย์บอลหญิงลีกสหรัฐอเมริกาล่าสุดนะครับ 2023 ถึง 2024 ฤดูกาลนี้ ซึ่งก็ยังไม่จบนะครับสำหรับลีกสหรัฐ ตอนนี้ก็กำลังคึกคักกันมากเลยทีเดียว โดยทางเจเจนุศราต้อมคำนะครับตัวเก๋าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยตำนาน7เซียนนะครับก็เล่นให้กับทีมซันดิเอโกโมโจ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยเจเจนุศราต้อมคำคือสามารถนะครับทำสถิติในลีกสหรัฐได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ จนสามารถนะครับคว้าตัวผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์มาด้วยสุดยอดมากๆเลยนะครับ ทางซานดิเอโกโมโจและก็ลีกสหรัฐเนี่ยอวยยศกันหนักมากๆ แล้วก็มีแฟนๆวอลเลย์บอลไทยจำนวนมากเลยนะครับได้ไปคอมเมนต์และให้กำลังใจเจเจนะครับสุดยอด และล่าสุดนะครับเจเจก็พาทีมตัวเองเนี่ยซันดิเอโกโมโจนะครับรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนล่าสุดในลีกสหรัฐปีนี้สุดยอดนะฮะก็เชื่อว่าในนัดถัดไปเนี่ยเจเจจะสามารถเอาชนะนะครับแล้วก็จะไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆได้อย่างแน่นอนนะครับก็ต้องรอดูรอชมและรอเชียร์กันอย่างต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูช็อตเด็ดเลยครับช็อตเด็ดในแมตช์นี้โดยในช็อตนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะท้ายเซตที่ 3 นะครับของทีมซันดิเอโกโมโจเจเจนุศราต้อมคำเจอกับทีมออร์แลนโดนะครับทีมนี้ซึ่งก็เป็นทีมแกร่งทีมหนึ่งในลีกสหรัฐปีนี้นะครับสำหรับออร์แลนโดโดยในแมตช์นี้นะครับเล่นยาวไปถึง 5 เซตเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้ กองเชียร์ในสนามนี้คือกรี๊ดลั่นเสียงดังมากๆแต่น่าเสียดายนะครับแมตช์นี้ทางซันดิเอโกโมโจของเจเจเนี่ยแพ้นะครับ2-3 เซตแพ้ทางออร์แลนโดไป2-3 เซตนะครับน่าเสียดายสกอร์ก็จะเป็นตามนี้เลยครับสูสีมากๆเลยเนาะ19-25 25-20 23-25 25-21 และก็15-12 นะครับเสียดายนะฮะในเซตที่ 5 คือทางซันดิเอโกโมโจเนี่ยน่าจะปิดได้ประมาณ3-1 เซตนะครับแต่ว่าทำไม่ได้โดนทางออร์แลนโดตามมาแล้วก็เอาชนะไปในเซตที่ 5 นะครับจะเป็นตามนี้เจเจก็มีจังหวะทำแต้มนะครับแล้วก็ท่าเซตสวยๆเนี่ยหลายช็อตมากๆในเกมในแมตช์นี้ครับแอดก็ตัดมาให้ดูแค่ช็อตเดียวนะครับคลิปนี้ที่ต้องบอกเลยว่าเจเจเนี่ยโชว์เก๋านะครับให้เด็กดูเลยท่านี้คือยากมากๆเจเจเซตบอลมือเดียวครับโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะฮะทำเอาคนดูในสนามกองเชียร์ในสนามเนี่ยกรี๊ดลั่นเสียงดังกันมากๆโดยโค้ชก็คือปรบมือให้กำลังใจเลยนะครับและผู้บรรยายในสนามเนี่ยพูดชื่อเจเจเสียงดังมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้จังหวะนี้ช็อตนี้กันเลยดีกว่านะครับไม่ให้เสียเวลาไปดูกันเลยครับ
Tight set, Tomkom finds Thomas Ilora. Tight set, Tomkom finds Thomas Ilora. Goes to Lober. Tight set, Tomkom finds Thomas Ilora.